จิงโจ้ จิงโจ้ ไม่อยู่ตรงนี้อ้าวอยู่นี่นี่วะ มาดูกัน มาดูกันไหนลูกอยู่ไหนไปแม่พาแม่ไปดูลูกก่อนไป ไป ไปไป พาแม่ไปดูลูกดิ ไหนลูกจิงโจ้อยู่ไหนไปไปไป ไปไปกินกับลูกไป ไป ไหนลูกอยู่ไหน ไหน อยู่แนวไปนู่น อยู่ปะเนาะโอ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วโอ้ยน้ำท่วมเนี่ย น้ำท่วมน้ำท่วม ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว ไหนโจ้เร็วไหน โอ้ย ไงวะเข้าไงวะ โจ้ โจ้อยู่ไหน หืม ว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้ ไหน โอ้ยที่ข้าวทั้งนั้นเลย โอ้ยลูกอยู่นี่ นึกว่าดอกเห็ดไอ้โจ้ โอ้ย ว้าย ห้ามตัว ว้าย ตายแล้ว ไอ้โจ้อยู่กับลูกตรงนี้แล้วฝนตกทำไงล่ะลูกฮะแล้วฝนตกลูกทำไง หืม แล้วฝนตกลูกพาลูกไปอยู่ไหน ไปกินข้าวไปไปกินข้าวไป เอาลูกไปกินข้าวไหนข้าวอ่ะ โอ้ย อะไรล่ะเนี่ย โอ้ย ตาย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 ลูกกู มันสามตัวเองเหรอโจ้เหรอ โจ้ ลูกสามคน อืแล้วก็จำมัมอีกตั้งหากดูสิ เลี้ยงลูกเป็นนี่ว่า โจ้เลี้ยงลูกเป็นนี่ว่า อือหือ ทำไงวะเนี่ยใครอยากได้ลูกไอ้โจ้มั่ง อืใครอยากได้ลูกไอ้โจ้มั่งวะโจ้ให้เข้าไหมลูก โจ้ให้เข้าไปเลี้ยงไหมลูก โอ้โหเอาไปตุ่นขย้ำแน่เลยแบบนี้ ไม่ต้องอันทำอะไรละแม่ ไหนข้าวล่ะไปกินข้าวไปไปกินข้าวไปลูกไป โอ้ยมาออกลูกอะไรอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ตั้งนานนะเนี่ยจนลูกโตแล้วเนี่ยอยู่ได้ยังไงเนี่ยฝนตกอะฮะ ทำไงวะ ทำไงวะโจ้ ฮะโจ้ มันลูกกระตุ้นเลย มันลูกกระตุ้นเลย อืม ลูกกินนมลูกให้ลูกกินนมลูกกินนม ลูกกินนม นะให้ลูกกินนมก่อน ลูกกินนมตุ๊บตุ๊บให้ลูกกินนมตุ๊บตุ๊บ ลูกจมมั่มอย่างนี้ ทำไงดี ทำไงดี